กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้อยู่กับทีม 300 บาทซีซั่น2ครับทีม 300 บาท EP นี้ทุกคนครับ EP ที่ 23 แล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่าเดินทางมาค่อนข้างไกลเหมือนกันครับผมนะแต่บอกได้เลยว่าทีมเราตอนนี้เทพแล้วนะครับและนี่เลยครับผมนะสำหรับหน้าตาทีมของเราปัจจุบันครับผมนะเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้อยู่ทุกคนนะครับหลักๆตอนนี้นะครับเราจะเหลือที่จะต้องเสริมนะครับหนึ่งเลยครับผมนะคือกองหน้าครับผมนะเชฟเชนโก้เนี่ยผมจะอัพไปเป็น PMC นะครับปีกซ้ายครับผมนะเปโดเนี่ยผมอาจจะมาใช้เป็นปีทางด้านของปีอัพนะแต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เป็น last boss หรือว่าตัวสุดท้ายเลยนะครับส่วนปีกขวาครับผมใช้เอเดนอาซาครับผมแน่นอนครับอาซาก็ต้องอัพเช่นเดียวกันครับผมนะแล้วก็มีทางด้านของกุลิตเป็นกลางรุกเนาะกุลิตก็น่าจะใช้เป็น PMC หลักๆเนี่ยเราจะโยกเป็น MC ก่อนทุกคนเพราะว่าตัวส่วนใหญ่ MC เนี่ยก็เก่งแล้วแต่ก็มีความแพงนิดนึงด้วยครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมนะเปอร์ตีเนี่ยน่าจะอัพเป็นปีอัพนะครับแล้วก็น่าจะจบเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้ครับแต่เห็นเหลือแค่นี้ทุกคนครับแต่บอกเลยว่าใช้ตังค์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับหลักๆเนี่ยต้องบอกว่าเหลือเป็นล้าน M เลยครับแล้วก็อัปเดต rank กันสักหน่อยครับผมนะตอนนี้ครับผมอยู่ที่อันดับ 80 ครับผมแล้วก็ขึ้นมาเรียบร้อยครับสำหรับ Super Champion ครับตอนผมขึ้นมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอันดับน่าจะ 58 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ครับปัจจุบันเนี่ยมาอยู่ที่อันดับ 80 แต่ผมก็พอใจแล้วผมไม่ได้เล่นเลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ครับมันขึ้นว่าสถานะตก rank มา 11 อันดับนะครับแต่อย่างที่บอกผมจะขึ้นแค่ rank ดำมันก็คือพอเลยนะผมจะไม่ได้เล่นแต่ก็อาจจะมีแบบเข้าไปเล่นบ้างแก้เบื่ออะไรประมาณนี้ครับซีซั่นนี้ครับผมชนะไปทั้งหมด 49 นะครับเสมอ 19 แล้วก็แพ้ 29เนี่ย เลขสวยงวดนี้ต้องมี 9 แล้วทุกคนยิงได้ทั้งหมด 215 ลูกครับผมนะเสียไป 175 ก็ตามแบบฉบับผมเลยทุกคนนะครับยิงได้เยอะอยู่นะแต่ก็เสียเยอะเช่นเดียวกันครับแล้วก็นี่เลยครับผมสำหรับของดองประจำคลิปนี้ครับผมนะคลิปนี้ครับมีทางด้านของแพ็ค buddy ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยว่าเอาตังมาจากไหนทุกคนแพ็ค buddy เนี่ยผมซื้อมาจากช็อปเลยทุกคนครับเพราะว่า Champion Pass ลดราคา 50% ครับไอดีนี้เราบอกคุณผู้ชมไปแล้วเนาะว่าเราจะเติมครับผมทุก Champion Pass เนี่ย300 300 300นะฮะแต่ซีซั่นนี้ครับผมนะโชคดีหน่อยตรงที่มันลดราคาครับผมนะทำให้ FC ผมเหลือครับผมก็เลยเอาไปจัดทางด้านของแพ็ค buddy ฮะแล้วก็มีไอ้พวกสายฟรีนะครับผมก็เก็บมาครบหมดแล้วยังไงก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันและนี่เลยครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับ Champion Pass ตอนนี้เล่นมาถึงเลเวล17เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนภารกิจเนี่ยหลักๆจะเหลือไอ้พวกเล่น rank ทุกคนครับผมไม่ค่อยได้กดไงทุกคนหลังๆมานะครับเพราะว่าต้องแบ่งเวลาไปเล่น ID ไก่ด้วยคุณผู้ชมครับ Champion Pass ตัวใหม่เนี่ย มันเน้นให้เราเล่น rank นะครับนี่ครับผมยังไม่ได้ทำเลยยังไงก็จะทำแน่นอนอยู่แล้วครับมายังไงเดี๋ยวเรามารับก่อนครับผมนะเอาเท่าที่ได้ก่อนทุกคนครับหลักๆการ์ดวันนี้ผมมองว่ามันเยอะแล้ว นะครับผมจะได้ทำคลิปก่อนนะครับตอนแรกผมตั้งใจว่าจะ on สักประมาณ 15-20 นะแต่วันนี้ไม่ถึงนะทุกคนนะคลิปนี้ on แค่12 วันเท่านั้นนะครับแล้วก็ผมมีเหรียญทุกคนครับผมยังไม่ได้เล่นเลยทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันนะมีทั้งหมด26เหรียญนะครับ26เลยเหรอเฮ้ยเท่ากับว่าผม on 13มาเนี่ยใช่ไหมนะครับอาจจะไม่ใช่12นะจะเป็น13นะด้วยความที่มันเยอะทุกคนครับผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะ มาไม่เป็นไรครับเล่นไปฮะ ก็ถือว่าผ่าน10วันขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับคุณผู้ชม การ์ดเยอะแน่นอนนะครับคลิปนี้ โอ้ได้การ์ดรัวๆครับที่จริงอยากได้ตังค์แหละทุกคน skip ไปครับได้เงินมาอีกครับ200ตรงนี้ครับมาสุดท้ายแล้วนะครับ ฟึบมา โอเคประมาณนี้ทุกคนอันนี้เท่าไหร่อ่ะ100 ล้านป่าวะ อ่ะแล้วก็รับตรงนี้ได้ทุกคนครับได้มาอีก1,000 ล้านตรงนี้ทุกคนแล้วก็ไอ้พวกการ์ดนะ ได้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยครับผมเริ่มจากลอตเตอรี่ก่อนเลยทุกคนครับ131ชิ้นครับสำหรับลอตเตอรี่ครับวันนี้ขอเป้งๆหน่อยนะครับการลุ้นบวก8ก็เยอะคุณผู้ชม ที่จริงอยากเสริมแล้วอะทุกคนผมคิดอยู่นะว่าจะเสริมอังเดรเชฟเชนโกนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเปอร์ตีก่อนเพราะตอนนี้ราคามันถือว่าเฉลี่ยกันมาก นะครับราคามันลงมาเยอะมากทุกคนครับสำหรับนักเตะนะครับอ่ะตามด้วยเงินกันต่อทุกคนครับเงินเยอะแน่นอนครับอ่ะตอนนี้มี1,000 เดียวฮะถือว่าไม่นับละกันคุณผู้ชม150ใบแรกครับผมอัดคลิปหรือยังเนี่ย ต้องมานั่งเช็คตลอดนะหลังๆนี้เผลอนะครับลืมไง หลังๆเบลอครับได้มา 16,000 จากการเปิดครั้งแรกครับคุณผู้ชมได้เท่าไหร่ครับผมโหดูข้างบนก็ได้ทุกคน 30,000 40,000 แล้วครับ 45,000 M คุณผู้ชมครับ ยังไม่หมดครับอ่ะเหลืออีกนิดนึงนะ ดูครับ 46,000 ครับผม47 48โอ้โห 48,000 กว่า M ครับ เกือบ 50,000 คุณผู้ชมครับ12 วันนะ12 13 วันนะครับคุณผู้ชมโอ้แล้วก็มีโค้ดเพียบเลยทุกคนครับโค้ดนะ หลักๆอยากได้หาช่อง First Touch ได้ไหม เมาส์ผมเบิ้ลเหรอเนี่ยอยากได้หาช่อง First Touch นะครับแล้วก็ปะทะ มาผมเปิดลวดเลยแล้วกันครับ มาดูซิว่าหลุดมาสักอันหรือเปล่าครับ ฟึบ ไม่มีนะครับมีเป็น First Touch ตรงนี้นะฮะ เซตแรกปลอดภัยทุกคนครับผมนะการ์ดบวก8เดี๋ยวไปลุ้นที่หลังทุกคนครับ143ใบนะผมน่าจะลืมมาออกแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ มา หลักพันนี้เห็นแน่นอนครับแต่หลักหมื่นต้องมาลุ้นแต่ผมว่าไม่มีหรอกนะครับเราไปลุ้นเซตที่2แล้วกันนะฮะหลักๆเอาพวกนี้มาขายก่อนนะอะไรครับ143ชิ้นครับ ปีอะไรวะน่ะ หลักพันแน่นอนครับ HG ฟึบบาโทนี่โครส 6,000 ครับ เฮ้ย1 ถึง 3ถือว่าโอเคคุณผู้ชมครับ อันนี้ 2,000 ครับผมนะนอยเออร์1,000นะโอเคครับหลักพันครับอันนี้คือเซตปกติทุกคนนะครับได้หลักพันมาถึง3ตัว นะครับ3ตัวนี้คือ 10,000 M นะ ที่เหลือก็หลายร้อยครับเดี๋ยวเราไปขายกันคุณผู้ชมครับผมนั่งขายอยู่นานมากทุกคนครับผมเพราะว่าการ์ดเราเยอะทุกคนครับนี่ครับตอนนี้ได้มา 56,000 M นะครับ150 ตัวแรกคุณผู้ชมครับขายหมดเกลี้ยงเลยนะโอ้แต่โชคดีมากครับผมเพิ่งรู้ว่าการทำคลิปดึกๆเนี่ยนะครับตอนที่ผมทำตอนนี้4 ทุ่มนะครับมีคนแบบตลาดแบบคึกคักมากคุณผู้ชม เนี่ยมีคนซื้อแบบตลอดเลยอ่ะ นะครับเดี๋ยวจำเวลาไว้ทุกคนครับประมาณ4 ทุ่มนะฮะคนเล่นเยอะมากครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเปิดเซตที่2นู่นครับผมลืมว่าผมมี Star Point ที่ได้จากการลง rank นะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดแพ็คนี้กันทุกคน 80,000 นะครับ Star Point นี่คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม rank สูงเนาะก็น่าจะได้เยอะนะครับสำหรับ Star Point เอามาใช้ได้ทุกคน นี่ครับซื้อไปอีก2แพ็คไปเลยครับอันนี้เหลือนิดเดียวก็เดี๋ยวเก็บไว้ครับ ยังไงแล้วก็ได้อยู่แล้วครับตราบใดที่เรายังเล่น rank อยู่นะครับถ้า rank ดำเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะได้ประมาณ 90,000 หรือ100,000นี่แหละ นะครับเวลาจบซีซั่นนะครับได้เยอะมากนะครับไป let's go ครับใช้กุญแจเดี๋ยวเปิดเงินทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะได้ตังค์เพิ่มอีกนิดหน่อยทุกคน แล้วก็อ่ะตรงนี้ครับเราต้องใช้ครับกุญแจครับ อย่างน้อยได้การ์ดมาใบหนึ่งครับคุณผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยวเรามาเปิดเซตที่2กันต่อเลยนะครับผมจะได้ไปขายนักเตะต่อนะครับบวก8นะครับลุ้นบวก8มี1 2นะครับ3 4นะมีการันตีด้วยทุกคน นะครับ5ใบคุณผู้ชมครับ6ใบ7ใบ ทั้งหมด7ใบนะครับผมจะขอเปิดในทีเดียวคุณผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับผมนะใครที่ชื่นชอบครับผมนะสำหรับการทำทีมครับหรือชอบสายฟรีนะเรามีซีรีส์สำหรับสายฟรีด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอคนละ1ไลค์พอนะครับไฟไม่ไฟขึ้นอยู่ที่เซตนี้คุณผู้ชมครับ ภาวนาให้มีไฟครับปีอะไรไม่เห็นคุณผู้ชมค้างนิดนึง ปีอะไรวะไฟ สวย อังกฤษ เซนเตอร์แบ็กอังกฤษ ใครวะ โอ้ อ่ะก็โอเคก็หลักหมื่นให้อยู่วะคุณผู้ชม โอ้โหเสียดายอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่าเปโดได้ไหมแต่มันเป็นอังกฤษเลยฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วการ์ดการันตีเกลือแล้วเนี่ยอันนี้เป็น 5-8 ครับมาจากใบอะไรผมก็ไม่ทราบได้ครับ เป็นลูกพี่โจนะครับโจโกเมสนะครับ 12,000 M ครับแต่อย่างน้อยก็ชื่นใจให้ไฟอยู่นะครับ ซานโดโตนาลี่ 5,000 เลยไอ้ 4,000 เลยครับ ตัวนี้ 3,000 ครับผมนะโอ้โหนี่ครับใบ การันตีเราได้ 2,000 เองอ่ะคุณผู้ชม โอ้โคตรเกลือเลยครับ แล้วก็มีจอร์จี้ฮัตจี้บวก7นะครับวันนี้เท่ากับว่าการ์ดเราเนี่ยทั้งหมดทุกคนอยู่ที่300ใบนะกลมๆไปนะเพราะใบไอ้พวกที่เหลือมันมีแต่ใบแบบธรรมดาแล้วผมก็เลยเปิดไปแล้วนะครับ300ใบพอดีเป๊ะๆเลยทุกคนครับ12-13 วัน นะครับแพงสุดของเราอย่างน้อยมีไฟครับโอ้โหแต่มันขายต่ำชิบหายละ แต่ขายออกอยู่เนาะนะครับก็ตามเข้าไปแล้วกันคุณผู้ชมครับสำหรับโจโกเมสนะ โอ้เป็นตัวอื่นก็ไม่ได้ปีอัพนะเป็นเปรโดอะไรเงี้ยนะครับจบๆไปเลยนะ ซานโดโตนารีครับผมขาย 4,200 แล้วกันนะคุณผู้ชมครับราคากันเองหน่อยแล้วกัน นะครับตัวนี้ 3,000 เอา 3,500 ไป ชิวๆคุณผู้ชม นะครับมาใช้เดลิกเนี่ยไม่มีใครจับจองผมเอาสูงไปเลยครับตัวไหนที่แบบว่างในตลาดผมจะขายสูงแล้วกันนะฮะอันนี้ต้องต่ำว่ะ อ่ะขายไปครับ แต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเบ็ดเสร็จนะครับดูจากไอ้พวกการ์ดที่เหลือนะคุณผู้ชมมีโอกาสที่จะ 80,000 นะครับมีโอกาสที่คลิปนี้จะได้ประมาณ 80,000 อยู่นะฮะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็โอเคเลยครับ
A few moments later.
มาดูนักเตะที่ผมอยากได้ครับผมนะอัปเดตอีกรอบนึงนะครับตอนนี้หลักๆมีอยู่5ตัวนะครับถ้าเทียบจากราคาครับผมนะแพงที่สุดเอาจากต่ำที่สุดแล้วกันต่ำที่สุดเนี่ยจะเป็นทางด้านของเปอร์ตีนะครับราคาก็ประมาณ 200,000 เกือบ 300,000 นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตรับก่อนนะมันดูราคาไม่ได้นะครับ โอเคนะครับนี่ครับเปอร์ตีครับผมนะตั้งแต่ 240,000 ยันเกือบ 300,000 เลยครับถือว่าแพงอยู่นะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปครับผมนะคุณผู้ชมครับจะเป็นทางด้านของเอเดนอาซานะครับมีช่วงหนึ่งนะครับที่เขาแจกหนักๆเนี่ยลงมา 180,000 160,000 เว้ย แต่ตอนนี้ขยับขึ้นไปครับผมนะเกือบ 300,000 แล้วครับราคาสูง นะครับถือว่าแพงอยู่ครับ ปกติเราดูแล้วนี่ว่านะครับอังเดรเชฟเชนโก้ครับตัวที่ผมอยากได้คุณผู้ชมนี่ราคาครับผมนะสูงเนี่ยไม่เกิน 270,000 ตอนนี้ผมชั่งใจอยู่ทุกคนครับว่าผมจะเอาเชฟเชนโก้ปีนี้หรือว่าจะเอาปีเชลซี Ambassador ค่าพลังเนี่ยถือว่าสลับกันดีสลับกันร้ายเว้ยคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าตำแหน่ง ST นะครับแข็งแกร่ง speed ต้นเนี่ยต้องให้ทางด้านของปีเชลซี Ambassador นะครับแล้วก็ส่งสั้นดีกว่านะครับพลังยิงดีกว่าครับผมนะยิงไกลวอลเล่ยืนตำแหน่งดีกว่าครับส่วนทางด้านของ PMC ครับจบสกอร์มากกว่า6 6เนี่ยผมถือว่าเยอะอยู่นะคุณผู้ชมครับ ดูฮะ แต่ถามว่าตัวนี้ boost ได้ไหมผมว่า boost ได้นะให้มันเป็น130ได้อยู่นี่ทุกคนครับประมาณนี้เลยครับฝั่ง MC เนี่ยได้เปิดบอลนะครับส่งไกลอันนี้สำคัญอยู่นะฟรีคิกเนี่ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วทุกคน ยิงโค้งนะครับฝั่งนี้ได้ทุกคนคล่องตัวนะครับผมนะเป็น MC ครับสมดุลเนี่ยเป็น MC ฮะปฏิกิริยาเนี่ยเป็นทางด้านของ Chelsea Ambassador ทุกคนครับประมาณนี้ทุกคนครับสำหรับ stat โดยรวมนะไอ้พวกข้างล่างเนี่ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ผมก็เลยมีความลังเลอยู่ทุกคนครับราคาเนี่ยต้องบอกว่าห่างกันประมาณแสนเลยนะครับ stat ห่างกัน1แต่ราคาเนี่ย 100,000 M ผมถือว่าเยอะนะยังไงใครที่เคยใช้ครับผมนะสำหรับเชลซี Ambassador ก็คอมเมนต์มาได้ทุกคนครับว่าเฮ้ยมันเก่งกว่า MC ยังไงเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคยจับเลยทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะขายนักเตะก่อนให้หมดนะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาสรุปเงินที่ได้จากคลิปนี้กันนะครับยังไงก็ไป skip เวลาแล้วกันครับตอนนี้มี 71,300 M นะครับโดยประมาณตรงนี้รับเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับไอ้พวกการนักเตะที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บไว้ทำภารกิจตีบวกแล้วกันนะครับมันจะมีกิจกรรมสายฟรีนะทุกคนครับให้ตีบวกทุกวันอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำ quest ด้วยนะครับจะไม่ขายหมดแล้วกันนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ที่เหลือทุกคนครับมันจะมีเนี่ยหลักร้อยใช่ไหมหลักพันมีอยู่หลักหมื่นมีนะครับ ลูกพี่โจโกเมสเนี่ยตอนนี้คิวน่าจะ Q2 แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าขายออกเนี่ยน่าจะได้เพิ่มอีกประมาณหมื่นกว่าๆเลยคุณผู้ชมครับอย่างโรสอย่างเงี้ยใช่ไหม3,500นี่ก็ยังไม่ออก นะครับราฟา1,100ครับที่เหลือก็น่าจะแทบหมดแล้วนะครับสำหรับ ID นี้ครับแล้วก็คลิปหน้าครับผมนะคลิปต่อไปครับผมนะขออนุญาต on เต็มเวลา20วันเลยทุกคนวันที่ผมทำคลิปวันนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมครับถ้านับไปอีกก็น่าจะประมาณเดือนหน้าเลยทุกคนครับถึงจะครบ20วันนะขออนุญาตคลิปต่อไปครับขออนุญาต on แบบเต็ม max แล้วกันครับน้อยคลิปนี้12วันได้ 70,000 ใช่ไหมครับคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่า20วันก็อาจจะถึงประมาณแสนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนครับไงฝากกดไลค์กดติดตามที่ channel NagsTV ด้วยครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับผมนะคลิปนี้ไปแล้วคุณผู้ชมครับผมนะฝันดีราตรีสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกคนครับสวัสดีครับ